ครับผมครับ มาซ่อมเครื่องหนีบผมนะครับ เป็นของ Thompson นะครับยี่ห้อ Thompson นะครับ นานๆจะมีเข้ามาทีนะครับ เรื่องของ เครื่องหนีบผม Thompson ครับ ส่วนมากก็จะเป็น V Super Inter โรชาชาเป็นของลิมิตันนะครับ เพื่อนๆที่จะส่งซ่อมก็ สามารถเข้าไปที่คอมเมนต์นะครับ ทุกคอมเมนต์ของช่างเอกนะครับ จะปักหมุดช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับสำหรับท่านที่จะส่งซ่อมนะครับ เรามาดูครับ สำหรับเครื่องหนีบผมยี่ห้อ Thompson นะ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ที่รับแจ้งนะครับ เสียบไฟนะครับ ปลั๊กมีไฟนะครับ ก็ สวิตช์ตรงจุดนี้นะครับ นะครับ กดแช่กดอะไรก็ ไม่ติดนะครับ มาดูนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นโมเดล บี เอส ที ห้าสิบ ดี นะครับ ห้าสิบวัตต์นะครับ ก็คงจะต้องมารื้อข้างในครับเพื่อนครับ กรณีที่เปิดไม่ติดก็น่าจะเป็นที่บอร์ดเป็นหลักนั้นเพื่อนครับ ก็เช็คตั้งแต่สายเข้ามานะเพื่อนครับ มาดู รุ่นนี้ น่าจะเป็นการซ่อม ครั้งแรกครับ ครั้งแรกนะครับ นะครับ ตรงนี้ครับสอดนะครับ สอดแล้วก็งัดออกไป หน่อยหนึ่งนะครับ สอดเข้าไปแล้วก็งัดออกไปหน่อยนะครับ ออกแล้วครับ ก็เจอน็อตอีกหนึ่งตัวนะครับ เราจะวัดเรื่องของสายก่อนนะครับ เพราะว่า สายเป็นตัวนำไฟมานะ เราต้องวัดของสายก่อนขั้วสายของเขานะครับ จะจะมีรอยบากหนึ่งข้างนะครับ จะแตกต่างจาก ลิมิตันหรือว่า ของเรชาชานะครับ วัดเรื่องของสายก่อนครับสำคัญเลยนะครับ ก็ตั้งวัดไปที่ย่านวัดไดโอดครับ หรือวัดมีเสียงนะครับ ฝั่งนี้นะเพื่อนครับ นะครับจับไปเลยนะครับ ก็มาดูปลายสายครับ ตรงจุดนี้นะ ได้ยินเสียงนะครับ ไม่ขาดนะครับ ดูอีกตัวนะครับ ไม่ขาดนะครับ แสดงว่าสายไม่ได้มีปัญหานะครับเพื่อนครับ น่าจะมีปัญหาที่ตัวนะครับ นี่ครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะจิ้มสลักออกมานะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ดันสลักออกไปนะครับ เนี่ยดันสลักออกไปครับ นะครับออกเป็นลักษณะนี้ครับ อ่า ดูนะครับเพื่อนครับ เก็บสปริงเข้าไว้ครับ นี่ บางอย่างบางรุ่นมันก็ จะใช้อะไรเฉพาะครับ ผมไม่แน่ใจว่าส่วนของ supply น่าจะอยู่ฝั่งนี้กันนะครับ ก็ ไขน็อตออกไปอีกครับหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็ไขน็อตออกมาก็เป็นลักษณะนี้นะครับเพื่อนครับ ทีแรกว่าจะขันด้านเดียวนะครับ รุ่นนี้ยังไม่เคยซ่อมนะก็ขันออกมาสองด้านให้เพื่อนๆเห็นเลย ก็เป็นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเช็คในเรื่องของ ฟิวส์ก่อนนะครับ ว่าฟิวส์ขาดไหมนะครับ อ่ะไม่ขาดนะเพื่อนครับ สีน้ำเงินสีน้ำเงินนี่คือเป็นสายไฟเข้านะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อบอร์ด ในส่วนของภาคจ่ายไฟตัวนี้ครับ เข้าไปก่อนนะครับ เพื่อนจะสังเกตว่าเดี๋ยวให้เพื่อนดูบอร์ดก่อนครับ มีความชื้นเข้าเต็มไปหมดเลยนะ เห็นไหม พวกนี้เป็น เป็นคราบความชื้นนะครับ นี่ครับ ความชื้นเข้าเต็มเลยนะ เดี๋ยวค่อยล้างบอร์ดนะครับ เรามาดูก่อนว่า สาเหตุที่เขาไม่ติด เกิดจากอะไรนะครับ เพราะว่า หลักๆก็น่าจะเป็นที่บอร์ดนะ ผมเล็งไปที่บอร์ดนะครับ นี่ครับ กรณีที่ เครื่องมันติด นะแต่ ไม่ทำความร้อน ก็โดยส่วนมากก็จะเป็นที่แผ่นทำความร้อนนะครับ แต่เจ้าตัวนี้คือไม่ติดเลยนะครับ สายไฟผ่านนะครับ นะครับ สีน้ำเงินสองฝั่งนะครับ คือสายไฟนะครับ เราจะเช็ค สายไฟเข้ามาตรงจุดนี้นะครับ ว่ามันมีช่วงไหนขาดหรือเปล่าครับ ผมเช็คขั้วในก่อนกันครับ ขั้วในขั้วในเป็นสายนี้นะครับ จิ้มตรงนี้ครับ นะครับ ทีนี้เป็นขั้วนอกครับ ขั้วนอกตรงจุดนี้ครับเพื่อนครับ นี่ครับ แสดงว่าไฟสองร้อยยี่สิบวิ่งลงบอร์ดครับ แต่เปิดแล้วไม่ on นะครับ ตัวนี้ chip control ตัวนี้ถ้าเกิดเสียนี่ถือว่าจบข่าวนะครับ นะครับ แต่เราวัดรายละเอียดปลีกย่อยก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราวัดแล้วทุกอย่างปกติ ก็ตีว่าเป็น ไอ ซี ที่มา จากโรงงานตัวนี้เสียนะครับ ตัวนี้ทำอะไรไม่ได้ครับเพื่อนครับ ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับ ค่า C ค่า R ส่วนอื่นๆ พวกนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้หมดนะครับ เปลี่ยนได้หมดนะครับ ยกเว้นตัวเดียวครับ นี่ครับ ไอ ซี ตัวนี้ที่ฝังมาจากโรงงานนะ เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ก็จะพาตรวจเช็คทุกอย่างนั้นเพื่อนครับนะครับ กรณีแบบ สาย นะครับ เราเช็คแล้วสายมันผ่านนะครับขั้วสายไฟวิ่งเข้ามาผ่าน ฟิวไม่ตัดนะครับ อันนี้คือเช็คแล้วพวกนี้ ผ่านแน่นอนแสดงว่าเป็นที่บอร์ด นะครับทีนี้เราก็มาไล่เรื่องของวงจรนะครับ วงจรที่เราพอจะมองเห็นนั้นเพื่อนครับ เอามาดูเรื่องของสวิตช์เนี่ยก็ถือว่ามีส่วนสำคัญนะว่าเพราะถ้าเกิดสวิตช์เสียมันก็ไม่สามารถ on ได้นะครับ ผมก็จะตั้งไว้ที่โหมด มีเสียงนะแล้วก็จับที่สวิตช์สองฝั่งเลยนะครับเพื่อนครับ เพื่อนก็ฟังเสียงได้ได้นะครับ จิ้มไปที่สวิตช์นะเดี๋ยวผมจะกดนะครับเอามือกดนะครับนี่ครับ แสดงว่าสวิตช์ก็ทำงานปกตินะครับ ในส่วนของตัวนี้ มีเป็นค่า R ชิ้น เอส เอ็ม ดี นะครับ โอกาสเสียเสียยากมากนะครับ ค่า R แต่แบบนี้เสียเสียยากนะครับ มี เอ็น ดี ซี ตัวหนึ่ง เอ็น ดี ซี ตัวนี้ก็ไม่เสียครับเพราะ เอ็น ดี ซี เวลาเสียก็ มันจะแตกนะครับเนี่ย วัดไม่ขึ้นค่าใช้ได้นะครับ มีค่า C C ก็ไม่น่าจะเสียกันเพื่อนครับ ทีนี้ก็มาไล่ในส่วนของฝั่งนี้กันเพื่อนครับอ่ะฝั่งนี้เดี๋ยวสุดท้าย แผ่นทำความร้อนนะเพื่อนครับ นี่ครับแผ่นทำความร้อนนะครับ วัดนิดหนึ่งแต่จริงๆไม่น่าเกี่ยวครับแต่ก็วัดไปนิดหนึ่งกันเพื่อนครับนี่ครับหกห้าสามนะแผ่นทำความร้อนนะครับถือว่าผ่านนะเพื่อนครับ ฝั่งนี้ ไอ ซี ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนกันเพื่อนครับเนี่ยวัดขึ้นนะครับ ขึ้นค่านะเพื่อนครับนี่ C ชนิด เอ็ม ดี ไม่มีผลนะครับขึ้นค่านะครับ ก็จะมี C แห้งหรือเปล่านะ C ตัวนี้ตัวเก็บประจุนะครับ นี่ขึ้นค่านะครับ มาวัดค่า C นิดหนึ่งนะครับ C ตัวนี้สิบโวลต์นะครับ นะครับ C ตัวนี้สิบโวลต์ ตรงจุดนี้นะเพื่อนครับนี่ครับ เป็น C สิบโวลต์สี่ร้อยห้าสิบไมโครฟาราดนะครับเพื่อนครับเราก็ดูว่า C มันแห้งหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะเพราะมันอยู่ในที่ ที่ที่ที่ทำความร้อนนะครับเพื่อนครับ ดูที่มิเตอร์นะครับว่าขึ้นไหมนะครับ จิ้มไม่โดนครับ นี่ครับ สี่ร้อยกว่าขึ้นห้าร้อยถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วเพื่อนๆครับมาวัดแผ่นทำความร้อนฝั่งนี้นะเพื่อนครับ มาไหม นะครับ จริงๆอาการเครื่องไม่ติดไม่น่าเกี่ยวกับแผ่นทำความร้อนนะครับเอาทำความร้อนต้องวัดที่ย่านวัด ไดโอดหรือว่าวัดที่ค่าโอห์มนะเพื่อนครับ อ่ะขึ้นนะครับแผ่นทำความร้อนขึ้นนะครับ อืม เนี่ยเพื่อนครับมันครบเลยนะ ก็น่าจะสันนิษฐานว่าเป็นที่ชิป control ตัวนี้ครับเสียครับนี่ครับไม่สั่งการนะครับเพื่อนครับ นี่ครับภาคไฟเข้านะไฟเข้าบอร์ดนะครับเนี่ย เพราะว่าสายไม่ได้ขาดนะครับไฟ on มาแล้วนะครับ ฟิวไม่มีตัดนะครับ แต่พอเราเปิดสวิตช์ ตัวนี้ เป็นตัวสั่งการครับไม่ on นะครับไม่ on ไม่ไม่ไม่เปิดการทำงานนะครับ พอเป็นที่ชิป control เสียครับเครื่องนี้ครับไม่สามารถ เปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้ครับมันครับคงต้องจบเคสนะครับ เพราะว่าแนวทางในการซ่อมเครื่องนี้ผมมันก็มีอยู่แค่นี้ครับมันครับกรณีที่อย่างอื่นใช้ได้หมดนะครับ วัดแล้วนะครับ ตัวที่ ชิป control ตัวนี้นะครับที่ฝังมาจากโรงงานที่เสียก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับ ซ่อมก็ ไม่คุ้มนะครับตัวนี้หาหาอะไรไม่มีนะครับยิ่งเป็นยี่ห้อของ Thompson ไม่ต้องพูดถึงครับ นะครับเพื่อนๆที่ส่งซ่อมก็ก็อย่าลืมครับทัก เข้ามาพูดคุยกันก่อนครับบางรุ่นบางอย่างมันก็ ไม่มีอะไรไม่มี เขาเรียกว่าอะไรหาอะไรยากหาอะไรลำบากเนี่ยนะครับเพื่อนครับ อ่ะคลิปต่อไปนะครับเป็นการซ่อมอะไรครับ เป็นการซ่อมเครื่องโกนหนวดของ Philips นะเพิ่งได้รับมานะครับคลิปต่อไปนะครับเพื่อนครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ